ยินดีต้อนรับสู่การเรียนรู้เกี่ยวกับโรคไขมันในเลือดสูงหรือดิสลิพิดีเมียซึ่งเป็นโรคที่พบได้บ่อยมากในสังคมปัจจุบัน โรคไขมันในเลือดคืออะไร เป็นภาวะปริมาณไขมันในเลือดสูงกว่าปกติ โดยเฉพาะคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ ทั้งนี้ผู้ป่วยโรคไขมันในเลือดสูงอาจมีระดับคอเลสเตอรอลสูงระดับไตรกลีเซอไรด์สูงหรือทั้งสองอย่างพร้อมกัน ไขมันสามารถจำแนกได้เป็น 4 ประเภท ประเภทแรกคือไขมันอิ่มตัว ลักษณะเด่นคือเป็นของแข็งเมื่ออยู่ที่อุณหภูมิต่ำกว่า 25 องศาเซลเซียส พบได้ในเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์ในนมเช่นเนื้อวัว เนื้อหมูและไข่สัตว์ ประเภทที่ 2 ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว พบในน้ำมันมะกอกน้ำมันงาและน้ำมันดอกคำฝอยอะโวคาโดไขมันนี้มีคุณสมบัติพิเศษ ในการควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดลดคอเลสเตอรอลไม่ดีและยังช่วยป้องกันโรคเกี่ยวกับหัวใจนอกจากนั้น ยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมอง ด้วยการเลือกรับประทานไขมันประเภทนี้จะช่วยให้สุขภาพของคุณดีขึ้นทุกๆ ประเภทที่ 3 คือไขมันไม่อิ่มตัวเชิง เป็นไขมันที่ดีต่อสุขภาพมักพบอยู่ในน้ำมันพืชตัวอย่างเช่นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันข้าวโพดและน้ำมันทานตะวันไขมันชนิดนี้ช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลไม่ดีลดความเสี่ยงของโรคทางหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมอง ประเภทที่ 4 คือไขมันทรานส์เป็นไขมันที่เกิดจากกระบวนการแปรสภาพไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่มีไขมันทรานส์ได้แก่เนยเทียมและมาการีนอล การบริโภคไขมันทรานส์ส่งผลเสียต่อร่างกายมากมาย มันทำให้ระดับคอเลสเตอรอลไม่ดีในร่างกายเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้ยังลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดดีหรือ HDL ซึ่งสำคัญต่อสุขภาพหัวใจ เมื่อไขมันทรานส์ส่งผลเสียหลายอย่างต่อร่างกาย เช่นเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมอง โรคความดันโลหิตสูงเบาหวานตับทำงานผิดปกติ และนิ่วในถุงน้ำดีจึงควรป้องกัน โดยการเลี่ยงอาหารที่มีไขมันทรานส์ การควบคุมระดับไขมันในเลือดกันสามารถทำได้ โดยการปรับพฤติกรรมการกินเป็นสิ่งสำคัญ ควรลดการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงเน้นเนื้อปลาและเนื้อสัตว์ไม่ติดมันอย่าลืมผักผลไม้ และธัญพืชเป็นหลักในมื้ออาหารนอกจากนี้ยังควรหลีกเลี่ยงไขมันทรานส์ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ปริมาณคอเลสเตอรอลเพิ่มสูงขึ้น อีกหนึ่งวิธีคือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการไม่สูบบุหรี่ก็ช่วยลดระดับไขมันในเลือดได้เช่นกันการดูแลสุขภาพเริ่มจากตัวเรา